สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Volley Crazy วันนี้นะคะ รายการ Volley Crazy ก็จะมารายงานผลการแข่งขัน วี เอ็น แอล นัดสุดท้ายในสนามแรกของทีมสาวไทยค่ะ โดยในนัดนี้นะคะ ทีมสาวไทยของเราลงสนามพบกับทีมชาติเกาหลีใต้ค่ะ แล้วผลก็ปรากฏว่าทีมชาติไทยของเราแพ้ไป หนึ่งต่อสาม เซตค่ะ ด้วยสกอร์ สิบเก้าต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม สิบหกต่อยี่สิบห้า และ สิบแปดต่อยี่สิบห้า ค่ะ ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ผิดคาดมากๆเลยนะคะ เพราะว่าก่อนลงสนามเนี่ยสถิติพบกัน ห้า ครั้งหลังสุด ไทยเราสามารถเอาชนะเกาหลีใต้ได้ทุกครั้งค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรายการ วี เอ็น แอล หรือเป็นชิงแชมป์เอเชียที่เพิ่งผ่านมา แต่ณตอนนี้ค่ะเกาหลีใต้ได้ทุบสถิติใหม่ ทำช็อกโลกนะคะ ต้องบอกว่าเกาหลีใต้ สอง ปีย้อนหลังไปในรายการ วี เอ็น แอล เนี่ยเขาไม่ชนะใครเลยนะคะ เขาไม่ชนะใครเลย ทำให้อันดับโลกของเกาหลีใต้เนี่ยตกไปอยู่ที่อันดับ สี่สิบ นะคะ แต่ณตอนนี้ค่ะ ณเวลานี้เขาสามารถชนะทีมไทยที่เป็นอันดับ สิบสาม ของโลกได้ สามต่อหนึ่ง เซตค่ะ ส่งผลทำให้ณตอนนี้นะคะ ทีมที่ยังไม่มีแต้มและยังไม่เคยชนะทีมไหนเลยนะคะ ในสัปดาห์แรกของการแข่งขัน วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบสี่ ก็จะมีแค่ สอง ทีมค่ะ นั่นก็คือทีมชาติไทยของเราค่ะ กับทีมบัลแกเรียค่ะ ที่ยังไม่ได้สัมผัสชัยชนะใน วี เอ็น แอล ครั้งนี้ และยังไม่มีแต้มค่ะ ก็เลยทำให้ณตอนนี้นะคะทีมไทยของเราตกมาอยู่อันดับที่ สิบห้า ในตารางนะคะ ทั้งหมดมี สิบหก ทีม เราตกมาอยู่อันดับที่ สิบห้า ค่ะ เราเหนือกว่าบัลแกเรียแค่เราเนี่ยได้เซตจากสหรัฐอเมริกา ได้เซตจากแคนาดา และได้เซตจากเกาหลีใต้ ก็เลยทำให้เรายังคงเหนือกว่าบัลแกเรียเล็กน้อยค่ะ แต่ก็ต้องบอกว่ามีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สิบหก ทีม เราตกมาอยู่อันดับที่ สิบห้า ถือว่าผลงานของเราเนี่ยค่อนข้างแย่มากๆนะคะ สำหรับสัปดาห์แรกในการแข่งขัน วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบสี่ และณตอนนี้ก็ต้องบอกว่าทีมสาวไทยของเราหมดโอกาสในการที่จะคว้าตั๋วไปโอลิมปิกแน่นอนแล้วค่ะ เพราะว่าต่อให้เรานะคะเร่งเครื่องทำแต้มสามารถเอาชนะทีมใหญ่ๆได้ แต่มันมีปัจจัยอะไรหลายๆอย่างนะคะ ที่จะทำให้เราได้ตั๋วใบสุดท้ายไป เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยปัจจัยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับแค่ทีมเราต้องชนะอย่างเดียว มันต้องให้ทีมอื่นเขาแพ้ด้วย ซึ่งมันเป็นไปได้ยาก เพราะฉะนั้นถ้ามองกันตามความเป็นจริงแล้วเนี่ยค่อนข้างยากมากเลยค่ะ เรียกได้ว่าหมดโอกาสแล้วก็ได้สำหรับโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ในครั้งนี้นะคะ เราก็ต้องไปรอลุ้นค่ะ โอลิมปิก ส องพันยี่สิบแปด ในครั้งหน้าอีก สี่ ปีข้างหน้า เราจะสามารถ full team แล้วก็ up ทีมของเรา up level แล้วก็ทำคะแนนอันดับโลกขึ้นมาติด หนึ่งในสิบ ของโลกได้หรือไม่ ส่วนทางด้านโค้ชยะเองนะคะ ก็ได้ออกมากล่าวขอโทษแฟนๆวอลเลย์บอลชาวไทยทุกๆคนนะคะ ที่ทำให้ผลการแข่งขันในครั้งนี้ที่เราลงสนามเจอกับเกาหลีใต้ไม่เป็นไปตามคาดค่ะ ทั้งนี้นะคะ โค้ชยะก็ยังได้บอกแล้วว่าโอกาสการไปโอลิมปิกของทีมสาวไทยนั้นหมดลงแล้วค่ะ เพราะว่าทีมไทยคงไม่สามารถทำคะแนนไล่ตามทีมใหญ่ๆ ที่อยู่อันดับที่ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ของโลกได้ทันค่ะ ส่วนบุ๋มบิ๋มชัชชุอรนะคะ ก็ออกมาพูดถึงเกมนี้ว่าจริงๆแล้วนะคะ ก็ไม่มีใครอยากจะแพ้นะคะ แต่ว่าวันนี้ก็ต้องยอมรับว่าเกาหลีใต้นั้นเขาเล่นดี แล้วก็เตรียมทีมมาดีจริงๆ อย่างบางคนบางตำแหน่งนะคะ ที่เคยรับเสิร์ฟไม่ดี วันนี้ก็กลับรับเสิร์ฟดีนะคะ ส่วนตัวเธอเองนั้นก็ต้องบอกว่าเธอยอมรับความพ่ายแพ้ในครั้งนี้นะคะ แล้วก็ยอมรับว่าระบบทีมของเราเนี่ยยังสรวนอยู่มาก และที่สำคัญนะคะ ก็มีนักกีฬาบาดเจ็บหลายคนเลยนะคะ สำหรับทีมชาติไทย แต่เธอก็บอกว่าไม่อยากเอาตรงนี้มาเป็นข้ออ้างนะคะ เพราะเดี๋ยวจะดูเหมือนว่าแพ้แล้วแก้ตัว แต่จริงๆแล้วถ้าใครตามทีมสาวไทยก็จะรู้ว่านักกีฬาที่ไปในสนามนี้เนี่ยก็มีหลายคนนะคะที่ยังไม่ได้หายดีเป็นปกติ อย่างบุ๋มบิ๋มเองก็ยังมีโอกาสตรงหัวไหล่เหมือนกันนะคะ อย่างน้องสองวิภาวีเองก็ยังมีอาการบาดเจ็บตรงหัวไหล่อยู่เล็กน้อยค่ะ ทางรายการ Volley Crazy นะคะ ก็เป็นกำลังใจแล้วก็ขอให้สาวๆของเรานะคะ กลับมาฟิตปังเหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์เกมในวันนี้กันสักหน่อยนะคะ ต้องบอกว่าเกมในวันนี้เนี่ยผลการแข่งขันมันค่อนข้างผิดคาดทีเดียวเลยนะคะ อย่างแอดเองเนี่ยนึกว่าไทยเราจะสามารถทุบเกาหลีใต้ได้ สามศูนย์ สามหนึ่ง นะคะ หรือไม่อย่างดีที่สุดก็อาจจะชนะ สามสอง แต่วันนี้เกาหลีใต้มาดีจริงค่ะ ต้องยอมรับเลยว่ามาดีจริงๆนะคะ เขาสามารถอุดรอยรั่วปิดรอยร้าวได้หมดเลยนะคะ อย่างเรื่องของการรับบอลเองอย่างที่บุ๋มบิ๋มบอกไปว่าวันนี้เกาหลีใต้รับบอลดี รับลูกเสิร์ฟดี เข้าจุด และที่สำคัญวันนี้เกาหลีใต้บล็อกดีมากๆเลยนะคะ สถิติการบล็อกของเกาหลีใต้ในวันนี้เกมที่เจอกับไทย ต้องบอกว่าบล็อกดีกว่าไทยมากๆค่ะ ส่วนทีมไทยของเรานั้นนะคะ ก็พยายามจนถึงสุดความสามารถแล้วจริงๆนะคะ วันนี้ก็เห็นถึงความตั้งใจของน้องๆ อยากที่จะเอาชนะ อยากที่จะเก็บชัยชนะในแมตช์นี้ แต่สุดท้ายแล้วมันไม่ได้จริงๆนะคะ เพราะว่าอย่างที่เราทราบกันว่าชมพู่พรพันธ์มีอาการบาดเจ็บจากแมตช์เมื่อวาน จริงๆก็มีอาการบาดเจ็บต่อเนื่องมาเรื่อยๆนะคะ ทำให้วันนี้ชมพู่ไม่สามารถเล่นได้อย่างเต็มที่ ก็เลยทำให้ฟอร์มการเล่นของสาวไทยในวันนี้อาจจะมีขาดๆเกินๆไปบ้างนะคะ ซึ่งตัวตบเองก็พยายามทำเต็มที่แล้วนะคะ ตัวเซตเองก็มีแค่ สอง คนนะคะ ก็มีนุกนิกณัฐนิชานะคะที่ลงมา นุกนิกก็ลงมาทำผลงานได้ค่อนข้างดีนะคะ แต่วันนี้ต้องยอมรับเลยว่าเกาหลีใต้เขามาดีจริงๆ และบวกกับเกาหลีใต้เขาเปลี่ยนโค้ชคนใหม่แล้วด้วยนะคะ ก็โค้ชคนนี้นะคะ เขาอาจจะมีเทคนิค หรืออาจจะสเกาต์ทีมเรามาอย่างดีมากๆเลยนะคะ วันนี้เขาก็เลยเอาชัยชนะจากเราไปได้ค่ะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะมีความคิดเห็นกันว่ายังไงบ้างสำหรับแมตช์การแข่งขันในวันนี้ที่ทีมสาวไทยของเราไม่สามารถเก็บชัยชนะจากเกาหลีใต้ได้ และเป็นครั้งแรกในรอบ สอง ปีของเกาหลีใต้เลยนะคะ ที่ก่อนหน้านี้เขาแพ้ไทยมาตลอด แต่วันนี้เขาชนะเราแล้วค่ะ ยังไงเพื่อนๆก็แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้เลยนะคะ แต่ต้องแสดงความคิดเห็นกันอย่างสุภาพนะ มิฉะนั้นจะโดน YouTube บล็อกเอาได้นะคะ และก่อนที่จะจบคลิปนี้นะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง YouTube ของ ChanisCHANNEL ด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีค่ะ